ก็ว่าอยู่ทำไมตรงนี้มัน
โอ้ ดูดูนะคะ แล้วก็มีเพลงด้วยนะคะนี่กำลังอร่อยเชียว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่เรือนราชาเนื้อย่างจิ้มจุ่มนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านนะคะ แอดมาซื้อเนื้อย่างเพื่อที่จะไปทานที่บ้านนะ เดี๋ยวไปดูว่าเนื้อย่างเป็นยังไงคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจก็ซื้อกี่หนึ่งสองชุดใช่ไหมชุดละกี่บาท
ร้อยห้าสิบเป็นชุดใหญ่
ชุด ชุดใหญ่ร้อยห้าสิบชุดเล็กสองร้อยเราซื้อเป็นชุดใหญ่นะคะ
สองร้อย
ก็เป็นห้าร้อยอ่ะ เดี๋ยวไปดูเนื้อย่างน่ากินไหมไปกันเถอะสำหรับร้านเนื้อย่างเรือนราชาเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่ถนนหมายเลขสองสองหกนะคะ ก็คือช่วงออกจากเมืองสุรินทร์ เอ่อก็อันนี้เขาจะเรียกว่าเอ่อสี่แยกไปแฟลตตำรวจเนาะก็จะอยู่ตรงสี่แยกนี้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะลองมาซื้อได้เนาะลองมาดูว่าเนื้อย่างเรือนราชาเป็นแบบไหน นี่ก็คือเนื้อย่างหนึ่งชุดนะคะ เราเทใส่หม้อแล้วก็จะเป็นเนื้อรวม แล้วก็จะมี อันนี้ น้ำซุปนะ แต่หม้อแอดดำเด้อ <laughs> แล้วก็ผักแล้วก็ตามด้วย น้ำจิ้มนะคะ พร้อม ลุย
เก้า เลยรีบอาบน้ำเลย
อ๋อทำไม
ก็นึกว่าแต่น่าจะไปไง
อ๋อ
ก็นัดว่าสี่โมงไง ก็ไม่รู้เราก็รีบ
ก็ตอนแรกจะไป แล้วเองก็บอกไง นี่นะคะ ย่างไปแล้ว ก็อร่อยมากทีเดียว เป็นไง วันนี้มากินเนื้อย่าง
ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
เพิ่งจะมาถึงใช่เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น โอ
นอน้ไปสามสี่รอบแล้ว ฮัลโหล
ก็ว่าอยู่ทำไมตรงนี้มัน
โอ้ ดูดูนะคะ แล้วก็มีเพลงด้วยนะคะ นี่กำลังอร่อยเชียว นี่นะคะ เราก็กินเกือบหมดแล้วนะคะ อร่อยมากเลย ไม่ได้กินมาเกือบปีแล้วนะคะ เนื้อย่างนี่ดูนะคะ อ่ะ เป็นไงบ้างกินเนื้อย่างวันนี้
อร่อยมากครับไม่ได้กินนาน
อ๋อ เนาะ
อร่อยมาก
อืม เอาแล้ว เอ่อ อยากให้ เอฟ ซี เลี้ยงเนื้อย่างไหม
อยากให้เลี้ยงครับเลี้ยงทุกวันยิ่งยิ่งดีเลย
<laughs> ไม่ได้กินเป็นปีนะ คิดดูแล้วกัน
ใช่ เกี่ยว
<laughs>
กินแทนข้าวด้วยซ้ำ
เออ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็รีวิวเนื้อย่างไปนี่เลยค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะสำหรับเนื้อย่างอร่อยๆ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ โอ้ ไม่ใช่ เจอกันคลิปหน้านะคะ